ค่ะกุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่2สาขาด้วยกันนะคะสาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะส่วนสาขา2จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้าค่ะเบอร์โทรติดต่อสาขาระยองนะคะ 063-4539224 ส่วนเบอร์โทรสาขาลำปางนะคะ 0813662756 เป็น ติดต่อพ่อเลี้ยงบอลนะคะสำหรับวันนี้นะคะร้านพูนเสมอแทรคเตอร์มีรถเข้าใหม่1รายการเป็นรถรุ่น L5018 นะคะกุ้งจะพาลูกค้าไปรีวิวกันเลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ L5018 นะคะไปพร้อมกับอุปกรณ์2ชิ้นใบดันดินหน้าและผานพรวนหลังนะคะราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะรถปี61นะคะลูกค้าได้คันนี้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุ้มยังไงนะคะเราเริ่มต้นนะคะตัวใบดันนะคะ ยางนะคะยางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ล้อกระทะเรามีเก็บสีแล้วนะคะ ดูสีตัวรถนะคะสีเดิมๆนะคะ ค่ะสวยเลยนะคะลูกค้าค่ะ ลูกค้าไล่ไปดู ห้องผู้โดยสารนะคะเบาะนะคะไม่ขาดนะคะเรามาดูชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้กันนะคะชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ 1,200 ชั่วโมงนะคะลูกค้า รถปี61 1,200 ชั่วโมงเราไปดูกันที่ยางหลังนะคะยางหลังเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะรถคันนี้เปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะคะคุ้มเลยนะคะ 489,000 บาทอุปกรณ์2ชิ้นใบดันผานพรวนนะคะตัวไฟเลี้ยวไฟท้ายเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะดูหางท้ายจะเป็นเดิมๆทั้งหมดนะคะไม่มีรอยดามรอยเชื่อมนะคะ มีเปลี่ยนโซ่ข้างให้แล้วนะคะเรียบร้อยนะคะดูข้างถัดไปนะคะ เนี่ยเปลี่ยนล้อยางเปลี่ยนให้แล้วนะคะตัวยางนะคะสีซุ้มกระทะนะคะ ดูไปนะคะ สี มีรอยมาร์กอยู่นะคะลูกค้าเดิมๆทุกจุดนะคะตรงนี้ นะคะ 489,000 บาทเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบกันเลยนะคะเดี๋ยวให้ช่างตั้มมาทดสอบระบบกันนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจกำลังมองหารถขนาด 4 สูบนะคะสำหรับรถรุ่น L50 กุ้งแนะนำเลยนะคะเป็นรถ shuttle เกียร์นะคะรถขนาด 4 สูบ 4 ล้อนะคะเป็น 4 wheel นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ใครที่กำลังมองหา รถทำไร่อ้อยทำสวนทำปาล์มทำยางพารานะคะหรือทำไร่ไถนาได้หมดเลยนะคะรถคันนี้หรือจะเอาไปรับจ้างดันดินได้เลยนะคะแรงดันกำลังดีนะคะรถขนาด L 50 แรงนะคะ L5018 เป็นรถโฉมปัจจุบันแล้วนะคะ แล้วก็เป็น shuttle เกียร์นะคะเป็นเกียร์ระบบใหม่นะคะไม่อืดค่ะลูกค้าสำหรับราคานี้กับยางใหม่4เส้นเลย 489,000 บาทคุ้มมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดไม่ ไม่สะดวกเข้ามาทดสอบระบบนะคะก็สามารถจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะรถตรงปกมีรถส่งแน่นอนนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ อย่างถ้า สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจกำลังมองหารถไถมือสองนะคะคงก็อยากฝากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ทั้ง2สาขาไว้เลยนะคะให้เป็นอีกทางเลือกนะคะราคาจับต้องได้นะคะแล้วรถก็สภาพสวยตรงปกนะคะ เราปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยได้เดี๋ยวเราไปดู ตัวเพลาปั่น PTO กันนะคะ เพลาปั่น PTO ใช้งานได้ปกตินะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ห้องเครื่องกันนะคะเรามาดูเครื่องกันนะคะ สำหรับห้องเครื่องนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ ตัวรอยมาร์กก็ยังมีอยู่นะคะลูกค้า น้ำไม่ดันนะคะเครื่องไม่มีปัญหาใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้าแล้วก็มาดูตัว ไม่มีไอนะคะ รถคันนี้นะคะกุ้งแนะนำเลยราคาดีงามยางใหม่4เส้นราคา 489,000 บาทอุปกรณ์2ชิ้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารถไถไว้ใช้งานนะคะคันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะถ้าสะดวกเดินทางเข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ สามารถปักหมุดพิมพ์คำว่าพูนเสมอแทรคเตอร์ได้เลยนะคะที่ Google Map นะคะหรือว่าลูกค้าจะ โอนจองออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณลูกค้าอย่างสูงในการติดตามรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ